การ์นาโช่ปีกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอาการบาดเจ็บรุนแรง ตามการเปิดเผยของกาตอน เอดุลนักข่าวจาก ที วาย ซี สปอร์ต สื่อกีฬาของอาร์เจนตินา โดยอาจทำให้เขาพลาดเล่นให้กับอาร์เจนตินา แต่ไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนว่าจะต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหน การ์นาโช่ได้รับโอกาสลงเล่นกับแมนยูหลายครั้งในฤดูกาลนี้ และทำผลงานได้ประทับใจ และติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ในการเล่นเกมอุ่นเครื่องกับปานามา และกือราเซาในวันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ การ์นาโช่ได้รับบาดเจ็บจากเกมลีกนัดล่าสุดที่ต้นสังกัด ก่อนหน้านี้ เอริก เทนฮาก ผู้จัดการทีมแมนยู บอกว่าอาการเดี้ยงของแข้งวัย สิบแปด ปีไม่ได้น่าเป็นห่วง แต่เอดุลพูดว่าอาการเดี้ยงของการ์นาโช่รุนแรงกว่าที่คิด และทำให้เขาเสี่ยงที่จะอดลงเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินา การ์นาโช่เข้ารับการตรวจแล้วมีอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับเอ็นข้อเท้าขวาบิด ตอนนี้เขาอาจจะหมดสิทธิ์ลงเล่นเกมทั้งสองนัดกับทีมชาติอาร์เจนตินาก็ได้ แต่ก็ไม่ได้ระบุว่าการ์นาโช่ต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหน สำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ